สีที่มันเหมือนกัน มันแค่เขียนหน้าตาต่างกัน แต่ออกเสียงแบบเดียวกันเป๊ะนะคะ มาดูพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะ E ยาวนะ ยาวนะ E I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  เอา อันนี้อะไรคะ E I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  เอา อ่า noch einmal. Was ist das? E. Was ist das? I. Was ist das? Oi. Was ist das? Au. Was ist das? E. Was ist das? Oi. Was ist das? Au. Was ist das? I. Was ist das? E. โอเค เราได้แล้วเนาะ พอมันมารวมกันนะคะ เราต้องระวังนิดนึงสองอันเนี้ยนะคะ ชอบสลับนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยไปถึง บี ไอ ซะนะโบยังสังเกตว่ายังยังมีการสลับอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานที่ดีนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่ง ลองอ่านคำนี้พร้อมกันค่ะ What is das? อย่าลืมว่าตัว V ฟันต้องมากัดข้างหน้า V V I ใช่ไหม I เพราะฉะนั้นกลายเป็น heißen เนาะ S เราเรียนไปแล้วว่ามันคือ S S นะคะ heißen Wie heißen Sie Sie สังเกตว่า S ของเขามันจะไม่ใช่ C แบบ C ธรรมดานะคะ แต่มีการสั่น Z ขออีกรอบหนึ่งค่ะ Wie heißen Sie พอได้เนาะสองคู่นี้คือสลับกันบ่อยมาก อันนึงคือเมืองหลวงของ Österreich คือเมืองหลวงของประเทศออสเตรียนะคะ ชื่อว่า Wien อย่าลืมว่าเอาฟันมาข้างหน้าด้วยนะคะ ตัว V Wien อีกอันนึงดื่มแล้วเมาเลยนะคะ แก้มแดงๆ เนาะ Wein อย่าลืมตัว N ด้านหลังนะคะ เวลาออกเสียงเนาะ เอาอีกครั้งนึงค่ะ Wien Wein อ่ะ อันนี้คือ Wien เมืองหลวง Wein คืออันที่ดื่มแล้วแก้มแดง <laughs> เนาะ ต่อไปค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย มันเป็นสระอีใช่ไหม ข้างบนเราเรียนไปละ เพราะฉะนั้นอันนี้กลายเป็น นี่ นี่ นี่คือ never ไม่เคยเลย ฉันไม่เคยดื่มไวน์เลยนะคะ ก็คือ <laughs> nie Wein getrunken แต่ถ้าเกิดว่าไม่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 ออกเสียงว่า มันอันนี้คือ I ใช่ปะกลายเป็น nine อย่าลืมตัว n ด้านหลังนะคะ nine nine ต่อไปอันนึงแปลว่าผึ้ง อีกอันนึงแปลว่าขา ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ กลายเป็น Biene Biene ตัว A เนี่ยถ้ามันลงท้ายนะคะ มันจะกลายเป็นเออ มีคนเคยบอกว่ามันไม่ใช่ A เหรอคะ คือ A น่ะ ก็มีคนคนเยอรมันพูดแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าจะเอา standard จริงๆ ตามพจนานุกรมที่เราเปิดใน startdeutsch เนี่ย ต้องออกเสียงเออนะคะ ตัว A ลงท้ายออกเสียงเออ อันนี้ก็คือลาย อันนี้ก็เลยกลายเป็น Biene Biene ผึ้ง Biene นะคะ ขา ขาก็คือ I I เนาะ สระ I กลายเป็น Bein Bein อย่าลืมเสียงหลังเนาะ คนไทยนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ถ้าเราฝึกยังไงก็ได้เนาะ Bein <laughs> ต่อกันเลยค่ะ อ่ะ เอาตรงสีเขียวกันบ้าง สีเขียวเนี่ย จะเขียนแบบนี้หรือจะเขียนแบบนี้ มันออกเสียง I I เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยของฉันกับข้าวโพด <laughs> ของฉันก็คือ mein mein Das ist mein Stift นี่คือปากกาของฉันนะคะ mein Stift แต่ถ้าเกิดว่าข้าวโพดก็จะกลายเป็น meins meins ออกเสียง I เหมือนกันเลยนะคะ แต่เขียนคนละแบบเนาะ ต่อไปค่ะ อันนึงแปลว่าวงกลม อันนึงแปลว่าจักรพรรดิ เราเคยได้ยินคำว่าไกเซอร์ใช่ไหม ไกเซอร์วิลเฮมนะคะ ก็มาจากคำนี้แหละค่ะ อ่า เรามาดูคำว่าไกเซอร์กันก่อน ก็คือคำว่า Kaiser Kaiser เอ อาร์ ลงท้ายเนี่ยให้ออกเสียงเป็น อะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าพ่อ Vater Mutter Schwester ถ้า เอ อาร์ ลงท้ายให้ออกเสียงว่า อ่ะ นะคะ กลายเป็น Kaiser วงกลมคือแบบว่าอ่ะมามามายืนเป็นวงกลมนะคะ Stehen Sie jetzt bitte im Kreis ออกเสียง I เนาะ I เหมือนกันแต่ว่าเขียนแตกต่างกันนะตัวอย่าง ต่อไปค่ะ อันนี้ออกเสียงอะไรเอ่ยจำได้ไหม ออยกับออยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ อันนี้ออกเสียงยังไงใครพอจะเดาได้บ้าง เราเรียนไปแล้วว่าถ้า A ลงท้ายตัวเดียวมันออกเสียงเป็น เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็น heute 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 แปลว่าวันนี้ค่ะ heute ต่อไปอันเนี้ยก็จะเป็น oi แล้วก็เป็น t แล้วก็เป็น sh d i t sh d i t sh d i t sh deutsch เป็นไง ได้เนาะ deutsch บางคนกับแบบภาษาด้อยด้อยเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะคะ มันต้องเป็นต้อง advance ต้องมี t ก่อน sh ด้วยนะ ต้องออกเสียงตัว t ด้วยนะคะ ต้องกลายเป็น deutsch deutsch แล้วก็ปิดทุกอย่างเลย เพราะว่าตัว t อ่ะ เราลองพูดคำว่า พูดคำว่าอะไรดีอะกด อ่ะคำว่ากดคำว่ากดใช่ไหมคะคำว่ากอไก่ดอเด็กเนี่ย ถ้าพูด เราจำเขาเรียกว่าอะไรอะ movement ของปากคำว่ากดไว้อะกด เห็นไหมลิ้นมันอยู่ข้างบน กด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็ต้องกลายเป็น deutsch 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 ไหวปะพอได้ไหมคะ deutsch deutsch เนาะมันจะไม่ออกเชอนะคะ เพราะว่ามันลงแต่แค่แค่นั้น deutsch ich spreche Deutsch du sprichst Deutsch โอเค เนาะหลังจากนี้นะคะ ใครถามว่า เอ้ย เธอเรียนภาษาอะไรนะคะ เราก็ตอบได้ง่ายๆ เลิศๆว่า Deutsch เนาะ <laughs> เรามาดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเหมือนกัน ออย ออย เอา ใช่ไหมออย ออย เขียนเหมือน เขียนแตกต่างกันแต่ออกเสียงแบบเดียวกันนะคะ ออย อันนี้แปลว่าเหมือนกับฟางแบบเป็นหญ้าแห้งอะที่สัตว์เป็นอาหารสัตว์นะคะ Häuser แปลว่าบ้านหลายหลัง ถ้าบ้านหลังเดียวก็คือเป็น house เนาะ อ่ะ มาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนึงค่ะ Heu Häuser อย่าลืม เอ อาร์ ลงท้ายต้องออกเสียงเป็น อ่ะ Häuser แล้วก็เป็น house ต่อไปค่ะ อย่าลืมว่า A ลงท้ายออกเสียงเป็น เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้กลายเป็น Bäume กับ Baum สระเอาเนาะ เบา แล้วก็มีมอม้ามันอยู่ทีหลัง Baum แปลว่าต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ต้นเดียวกลายเป็น Baum ถ้าต้นไม้หลายต้นกลายเป็น Bäume เนาะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีความฝัน ความฝันเดียวก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ Traum Traum แต่ถ้าเกิดว่ามีหลายความฝันค่ะ ก็จะกลายเป็น Träume Träume อันนี้คือเป็นโรงกลั่นเบียร์ เบเวอรี่ อะไรภาษาอังกฤษใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาเยอรมันค่ะ เรามาลองแกะนิดนึง อะไรอยู่เป็นพวกไหนเอ่ย อ่ะ เรามีคำว่า Brau แล้วก็มีคำว่า เออ ก็มีคำว่า นี่ค่ะ เอ อี คือตัวอะไร I เพราะฉะนั้นมันคือเป็น Bräuerei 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 โรงหมักเบียร์ โรงกลั่นเบียร์เนาะ Bräuerei Was ist deine Lieblingsbräuerei? <laughs> อ่ะ Bräuerei ที่เราชอบมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างโบ ถ้าเกิดว่าถามโบเนาะ โบก็อยู่มุนเช่นใช่ปะ ก็ไม่มีอะไรที่จะอร่อย <laughs> เบียร์ไหนก็ไม่มีอร่อยกว่า เออ <laughs> บอกชื่อได้ไหม ไม่ควรนะคะ เดี๋ยวตำรวจมาจับ โอเค good ตอนนี้เราได้แล้วนะ การอ่าน เอ่อ สระผสมนะคะ E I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  เอา เนาะ น่าจะได้อะไรมากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนภาษาเยอรมันไปพร้อมๆกันกับโบนะคะ ก็สามารถติดตามโบได้ในเพจเยอรมันเว้นวรรคนอกรอบนะคะ ใน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของโบเองนะคะ ครูโบไลฟ์นะคะ หรือ YouTube ของโบนะคะ ชื่อว่า German and Bo เยอรมันกับครูโบค่ะ วันนี้โบก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับหัวข้อ Basic German นะคะ ฝึกออกเสียง R B C ฝึกผสมคำต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ So